อะไรนี่กินด้วยเลยนะ มะเขือกับแตงกวาจิ้มน้ำพริกกะปิอยากกินดูดิอยากกินดูหมาเลยถ่ายหมาเนี่ยอยากกิน ดูหมาดูหมา เห็นไหม ยังกับปลาสวาย ทีนี้เดี๋ยวเราจะช่วยมันนิดนึง เราบากแตงกวานิดนึง
อุ้ยไอเลย
เราบากแตงกวานิดนึงใช่ไหมเพื่อที่ว่านี่มีรอยบาก ได้มีน้ำพริกกะปิเข้าไปอยู่ข้างในเยอะๆได้มี ใส่มะม่วงไปด้วย เห็นไหม เห็นชัดไหม มีมะม่วงโอเค คำสุดท้ายแล้วนะ เอ๊บ
น้ำลาย
ชแนม เป็นหมากินน้ำพริกกะปิจิ้มกับผัก ไม่เคยเสียของ เราภูมิใจมากเลยอะหมาตัวเนี้ย นะหมาบ้านอื่นนี่ง่อยเลยอะ